เอาละครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ กลับมาแล้วนะครับนะ โอ้โห หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปไปเป็นอาทิตย์นะฮะกว่าจะแบบหยุดเสาร์อาทิตย์ เรียนหนักจริงๆคุณดู ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดใหม่โหมดอะไรเนี่ย พุทจัมพุทเหรอ เฮ้ยน่าลองเล่นนะเนี่ยมันเป็นยังไงวะคนดู ลองเลยละกัน ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะ แต่ไอ้ด่านไอ้แมปเนี้ย ก็ต้องลองเล่นดู ว่ามันเป็นด่านอะไรเฮ้ย อ๋อ กูก็เล่นไม่เป็นอยู่ดีอ่ะ มันให้เล่นไงวะ มันให้เล่นไงอ่ะ อ๋อ เค โอเคเลย โอ้ปืน เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อ มันคือยังไงอะคนดู ผมยังไม่เคยเล่นแมปนี้เลยนะถ้าใครรู้ว่าแบบมันเล่นชนะยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ คือไม่รู้จริงๆมันเล่นไงวะ คือต้องบุกไปเหรอ โอ้โห แล้วดูปืนอย่างดีดอะ โอ้โห เอา ผมโดนฆ่าโดยอะไรอะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน โดนฆ่าโดยอะไรไม่รู้ เฮ้ย แมป หมดอะไรครับเนี่ย หมดอะไรฮะ โอ้โห คืออย่าให้รถมันมาเหรอหรือยังไง เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ เฮ้ย ขึ้นได้แล้ว นี่ อยู่อย่างนี้เลย เล่นอะไรวะเนี่ยคนดู เล่นอะไรของกูวะเนี่ย
Triple kill.
โอ้โห มันก็ต้องมีพลาดกันบ้างโอ้โหแล้วแบบปืนแบบ คืออะไร ของแต่งปืนไม่มีเลยเหรอ หรือจะเชื่อคนดูของแต่งปืนไม่มี แล้วคือมันเล่นยังไงถึงจะชนะวะไอ้แมปเนี่ย
Double kill. Triple kill.
โอ้โห เลือกสายใหม่เลยช็อตนี้ ปืนไม่มีจับ สุดยอดไปเลย โอ้โห ยิงใครตายเนี่ยฮะ จะยิงใครตายก่อน ช่วงตัดสินแล้วเฮ้ยช่วงตัดสินแล้ว
Double kill. Triple kill. Quadra kill. Dominating.
ต้องวัดแล้วแหละช็อตเนี้ย เฮ้ย ชนะเหรอ ชนะแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ยังงงๆอยู่เลยอะไรวะเนี่ย คืออะไรยังงงๆอยู่เลยอะ ยังงงๆอยู่เลยตอนนี้ เพราะว่าปืนอันนี้มันก็เล่นได้นะเล่นดีมันแบบปืน100 นัดอะ เขาอยู่ไหนกันหมด บนหลังคาเหรอจ๊ะ
Double kill.
เห็นนะ เห็นนะมาดีก็งัดหัวแตกไปดิครับ
Triple kill.
หัวแตกไปดิวัยรุ่น เดี๋ยว อ๋อคือต้องให้รถแบบผ่านไปเรื่อยๆโดยไม่ให้มีใครมาขัดขวางอะไรอย่างนี้เหรอ โอ้โห ก็กูไม่เคยเล่นเนาะชิบหายแล้วคนดู โอ้โหไม่ตาย
Double kill. Double kill.
ไม่ตายเฉยเลยนะ จะให้มันมาป่วน
Double kill. Triple kill.
ไม่รู้อะยิงแบบ ไปงั้นๆ
Quadra kill.
โอ้โหเก็บ4ไปแล้วเนี่ย โอ้โหดู
Unstoppable.
งัดหัวอย่างมัน
Rampage.
ไม่ต้องออกจากฐานนะไอ้เหี้ยเอาดิ ขออภัยในคำหยาบนะทุกคน คือ โอ้โหแบบต้องให้รถเดินมาไม่ต้องให้มันออกจากฐาน เอาดิ
Killing spree.
เอาดิตอนนี้โอ้โห25 คิวแล้วอะ
Killing spree.
มีตัวดึงออกมาได้ โอ้วูดเปเกอร์
Double kill.
300 นัดมันไม่ใช่100 นัดแล้วเนี่ย ไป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  ไปลูกไป ต้องมายืนประคองมันไปอย่างเงี้ย มาดีมาดี
Double kill. Triple kill.
รถลูกอย่าบังพ่อสิลูกอย่าบังพ่อสิลูก
Quadra kill. Dominating.
อย่าบังพ่อสิลูก มันไม่ดีนะลูกนะ เฮ้ยเกิดปุย เกิดปุยมุย
Unstoppable.
เอาดิค่ะอ้าว เฮ้ยเพื่อนฝากด้วยเพื่อน ต้องรีบไปนะเดี๋ยวรถไม่ถึง
Double kill. Triple kill. Double kill. Triple kill.
โอ้โห รถกลับมาอีก เอ้า ชนะ โอ้โห เกมแรกก็ยังงงๆอยู่นะ คนดู ไอเล่นโหมดเนี้ย ไม่เคยเล่นจริงๆ โหดู damage ทำไป ทำเอาโล่ไงวะเนี่ย โอเคครับทุกคนงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าแบบ ผมก็ยังงงๆอยู่นะ แบบมันต้องเอารถไปซ่อมเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ คนดู ถ้างั้นก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ